Darling is my roommate รูมเมทนี้ที่รัก ตอนที่หก การเจรจาและการต่อรอง และก็สัปดาห์ที่คนส่วนใหญ่หมกตัวอยู่กับการอ่านหนังสือ เพราะต้องรีบทำคะแนนเพื่อให้ตัวเองคะแนนดีที่สุด เพื่อที่ปลายภาคนั้น ข้อสอบอาจจะยากหรือทำไม่ได้ หรือทำได้น้อยก็ยังสามารถผ่านไปได้ โดยไม่ติด F วิชานั้นๆ ซึ่งจำเป็นต้องปั่นคะแนนให้ถึงขีดสุด เพื่อจะได้ไม่กดดันตอนปลายภาคมากเกินไป ผมเองก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการอ่านหนังสือและติวไปพร้อมกับเพื่อนๆในห้องหลังเลิกเรียนจนดึกดื่น เพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่ยอมรับว่าเนื้อหาไม่ได้ยากมากเหมือนกับบางคณะที่ต้องคำนวณจ๋าท่องสูตรกันตาเหลือก และในที่สุดที่ความพยายามมาหลายวันก็ส่งผลให้คะแนนของพวกเราดีกันพอสมควร จนคิดว่าปลายภาคไม่ต้องกดดันอะไรมาก น่าจะสบายขึ้นเยอะ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ โดยที่ว่าไม่รู้อาจารย์จะแกล้งอะไรอีกหรือเปล่า อาจจะหักมุมออกข้อสอบที่ยากเหนือความคาดหมายและจินตนาการก็เป็นได้ เพราะอาจารย์คณะนี้ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการออกข้อสอบแกล้งนักศึกษามากพอสมควร ซึ่งเด็กโลจิสติกอย่างผมนั้นก็ผ่านมาได้อย่างฉลุย แต่ก็สงสารไอ้เจ้านายนี้สิ ที่มันเรียนอยู่การค้าระหว่างประเทศที่เน้นภาษาเป็นหลัก ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเก่งภาษาแค่ไหน แต่เดาว่าถ้ามันคิดจะเรียนเอกนี้คงต้องได้มากระดับหนึ่ง แต่ก็แอบเป็นห่วงไม่ได้ เฮ้ย คิดอะไรอยู่วะ เสียงถามพร้อมกอดคอผม และนั่นเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไอ้ทิน ที่ตอนนี้มันถาม เพราะเห็นผมกำลังนั่งเหม่อลอย คิดอะไรอยู่ เปล่า ผมตอบ เป็นห่วงเจ้านายดิ ว่าทำข้อสอบไม่ได้ โมเอะถามเหมือนรู้ทันความคิดผม เปล่า ใครจะไปเป็นห่วงมัน ผมตอบ เห็นได้ชัดว่ามีพิรุธ ไม่พ้นโดนจับได้อีกตามเคย เฮ้อ ไม่เนียน โมเอะสวนอย่างรู้ทัน เออนั่นดิ เวลามึงโกหกนะลนลกชิบหาย ไอ้ทินว่าผม ว่าแต่ช่วงนี้เป็นไงมั่งวะ มึงกับเจ้านายอะ โมเอะถามผม ก็ไม่ยังไง ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ผมตอบ หรอ แล้ววันนั้นที่มันมาซบมึงกลางโรงอาหาร คืออะไร ไหนเล่า โมเอะยังคงถามต่อ ไม่รู้ว่ะ ผมตอบ พอไม่รู้จริงๆ ว่าเจ้าตัวเป็นอะไร ถามก็ไม่ยอมบอก แปลก กูว่าต้องมีอะไร โมเอะสงสัย เออ กูเห็นด้วย ไอ้ทินสนับสนุนความคิดโมเอะ ถ้าเป็นเรื่องเผือก มันสองคนคิดเห็นตรงกันเสมอ พวกมึงนี่นะ ยุ่งจังวะ กับเรื่องของเจ้านายเนี่ย ผมว่าเพื่อนไม่จริงจังนัก ก็แหม ก็รูมเมทเพื่อนทั้งคน กูก็เป็นห่วงเพื่อนมั่ง ไม่ได้ไง เฮ้อ มึงไม่ได้ห่วงกูหรอก ตลกไอสัตว์กูรู้แค่มึงอ้าปากกูเห็นไส้ติ่งละ ผมว่าไอ้ทิน เสียใจด้วยนะมึงกูผ่าออกละ มันกวนผมต่อ ก่อนที่ตอนเย็นผมจะโดนไอ้เจ้านายลากออกมายังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งโดยเจ้าตัวอ้างว่าอยากจะดูหนังก่อนที่มันจะพาผมไปกินนู่นนี่ก่อนจะเข้าโรงหนังไปนั่งมึน เพราะหนังที่มันเลือกดันเป็นหนังรักที่ผมโคตรจะเกลียดเลยเพราะแม่งน้ำเน่ามากๆแต่เจ้าตัวกลับนั่งดูอย่างใจจดใจจ่อโหนี่มึงจะอินไปไหมอ่ะ ก่อนที่ผมจะไปกระซิบข้างหูเพราะกลัวว่าจะรบกวนคนอื่น อินขนาดนี้อ่ะถามจริงมีความรักหรอ ผมถาม อืมมี มันตอบสั้นๆก่อนผมจะถามต่อ เฮ้ยจริงดิใครวะไม่เห็นเคยเล่า ผมเริ่มลุกลี้ลุกลนเพราะอยากรู้ว่าใครกันที่คนหน้านิ่งนี่ชอบ คนใกล้ๆแต่เขาไม่รู้เพราะเหมือนจะไม่มึนแต่เหมือนชิบหาย มันตอบ ใครวะรู้จักปะ ผมยังคงถามต่อ รู้ มึงรู้จักดีเลยล่ะ ใครวะ ผมนึกอยู่สักพักก่อนจะพูด โมเอะนี่มึงชอบโมเอะเหรอวะจริงปะเนี่ยเจอแค่ประกวดดาวเดือนชอบเลยเหรอวะ หุบปากไปไอ้มึน ทำไมมึงถึงมึนแบบนี้วะ ก่อนที่จะไม่พูดเฉยๆเจ้าตัวหันมายืนหน้าเข้ามาใกล้แล้วพูดต่อ ไม่รู้หรอ ว่าคนที่กูชอบ ก็นั่งอยู่ข้างกูนี่ไง เชี่ย คนนั่งข้างตรงนั้นน่ะหรอ ก่อนที่ผมจะชี้นิ้วไปยังคนอีกฝั่งที่นั่งอยู่ข้างเจ้าตัว ไอ้ควายมึงกวนตีนกูปะเนี่ย มันว่าแล้วก็หันกลับไปก่อนที่ผมจะงงว่ามันด่าผมทำไมและหลังจากนั้นมันก็งอนผมครับใช่งอนจริงจังไม่พูดด้วยเลย part ของเจ้านาย ผมชื่อเจ้านายสาเหตุที่ชื่อนี้เพราะพ่อแม่เห็นผมเป็นลูกคนแรกและคนเดียว เป็นเจ้านายเพราะทั้งคู่นั้นรักและตามใจผมมากอย่างกับลูกน้องกับเจ้านายเลย มันเลยทำให้ผมตามใจตัวเองแบบสุดๆเพราะการที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจ ผมซิ่วมาจากมหาลัยหนึ่งจากคณะหนึ่งเพราะด้วยที่ว่าอยากมาเรียนที่นี่ในอีกสาขาและอีกคณะ เพียงเพราะว่าผมอยากมา นั่นแหละครับการตัดสินใจที่ไม่ยอมใคร ตัดสินใจทันทีใจร้อนมุทะลุไม่ลังเลที่จะต้องตัดสินใจถึงว่ามันจะผิดพลาดก็ยอมรับมัน วันนี้ ผมมาสมัครเรียน แต่แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับผู้ชายคนหนึ่งที่ผิวขาวตัวเล็ก น่ารัก ที่เห็นแม้แต่ครั้งแรกก็ทำให้ใจของผมหวั่นไหวไปบอกไม่ถูกว่าตัวเองเป็นอะไรไป เพราะไม่เคยมีใครทำให้ผมถูกใจมาก่อน นี่หรือเปล่าที่เรียกว่ารักแรกพบ โคตรน่ารักเลย จู่ๆไม่ทันคิดอะไรผมก็ดันก้าวขาวิ่งไปตัดหน้าเขาซะอย่างนั้น ชิบหายแล้วไง ที่ผมทำอะไรลงไปวะ ตัวมันขยับไปเองก่อนจะหันกลับไปบอกขอโทษแล้วมองดูหน้าชัดๆเชี่ยน่ารัก ในหัวผมตอนนี้มีแต่ใบหน้าใสนั่นลอยอยู่เต็มไปหมดจนผมเหม่อลอย โหยนี่มันเข้าขั้นหมกมุ่นแล้วนี่หว่า ใจเย็นเจ้านายมึงใจเย็น ผมคิดในใจได้แต่ข่มความคิดตัวเองถึงไม่ได้เจอกันแล้วแต่พอแค่คิดถึงหน้านั่นก็ทำให้ใจผมเต้นรัว นี่มึงทำของปะเนี่ย ผมได้แต่คิด แต่แล้วไม่ยากที่จะสืบ เพราะว่าเพื่อนผมเรียนอยู่ที่มหาลัยนี้มาก่อนในระดับชั้นปีที่สองแล้วการที่จะวานให้พวกมันสืบคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรว่าคนคนนั้นชื่ออะไรและสาเหตุที่พวกมันรู้เพราะผมแอบถ่ายรูปเขาไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นแหละ ก็ชอบนี่ครับ จนได้รู้ว่าเจ้าตัวเรียนคณะอะไรสาขาอะไรชื่ออะไรแถมผมยังทำเรื่องย้ายห้องไปเป็นรูมเมทกับมันอีกด้วย เรียกว่าจัดฉากแม่งทุกอย่างให้อยู่ใกล้เขามากที่สุด นี่คือถ้าลากกลับบ้านไปกราบแม่ได้ทำไปละ และแล้วก็มาถึงวันที่เจ้าตัวน่าจะมาหอก็วันนี้แหละสาธุขอให้เป็นห้องนี้เหอะตื่นเต้นว่ะ แต่ถ้าคนที่ผมอยากเจอไม่มาห้องนี้ผมคงไม่รู้จะทำยังไงนอกจากตามสิครับ งานนี้ต้องจีบให้ได้ไม่ว่าเจ้าหมอนั่นมันจะไม่ชอบก็เหอะ ผมจะเอาหน้าหล่อๆนี้อ่อยมันต้องหวั่นไหวบ้างแหละ หวังแต่มันจะไม่ถีบผมกระเด็นก็พอ คือหวังแต่ว่าข้อมูลของไอ้สองคนเพื่อนผมมันจะถูกต้องนะ ซึ่งกว่าจะแลกข้อมูลมาได้เล่นเอาหมดตัวที่ต้องเปสารพัด คุ้มมากแต่ผมก็ยอมเพราะอยากรู้จักคนนี้น่าจะชื่อพานจริงๆและแล้วผมก็ได้รู้จักคนที่ตอนนี้ผมเซฟรูปเจ้าตัวไว้เต็มเครื่องเนื่องจากแอบไปส่องและเอามาจากในโซเชียลส่วนหนึ่งโดยรู้ว่ามันเสียมารยาทที่ไม่ได้ขอก่อนแต่ขอแล้ววะขอนอนมองรูปก็ยังดีไม่งั้นผมคงคลั่งตายแต่ก็ไม่ได้แอดไปเพราะอยากเนียนขอทีหลังแบบไม่ให้เจ้าตัวจับได้ ผมได้รับตำแหน่งเดือนคณะที่ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกแต่ผมว่าถ้าผมทำให้เจ้าตัวเห็นว่าผมเลอค่าแค่ไหนผมว่าผมต้องได้รับความสนใจจากเจ้าตัวมั่งแหละ เลยทำทำไปเพราะอยากเด่นจนให้พานเห็น โหยมันกล้าเช็คอินร้านเหล้าตอนนี้ผมเหมือนโรคจิตที่คอยเฝ้าส่องหน้าไทม์ไลน์ของพานทั้งวันเพราะแค่อยากรู้ความเคลื่อนไหวและให้เพื่อนๆที่อยู่รอบๆคอยตามดูแบบเนียนๆเพราะอยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวไม่ว่าจะไปร้านกาแฟหรือแม้แต่แฟนเก่าที่สวยๆทุกคนผมก็ตามสืบมาหมดละไม่ว่าจะเป็นสถานะตอนนี้คนคุยหรืออะไร ก็ไม่เคยคิดว่าจะตามใครขนาดนี้หรอกคนนี้มันไม่ไหวจริงๆว่ะ หน้าฟีดข่าวเห็นมันเช็คอินร้านเหล้าแทบอยากจะเข้าไปรับทันทีแต่รอก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่เนียนรอให้เจ้าตัวตายใจสักแป๊บค่อยไปรับ คนตามจีบผมมากมายแต่ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาผมหรอกไม่ว่าภาระจะทำอะไรผมก็สนใจแต่เขาเท่านั้น ก็มันปักใจไปแล้วไม่มีวันเปลี่ยนใจหรอกถึงจะอกหักก็ยอม แต่ถึงอกหักจริงๆผมว่าวันนั้นผมคงทำใจไม่ได้ ก่อนที่ผมจะไปซ้อมประกวดดาวเดือนสัพเพเหระที่ปีหนึ่งต้องทำโคตรดีใจที่กำลังซ้อมเบื่อๆฟังรุ่นพี่สั่งนู่นนี่ก็ไปเห็นไอ้พานกำลังแหวกฝูงชนคนมุงดูมาทางนี้โหแม้แต่ตอนนี้ยังน่ารักเลยอ่ะ ก่อนจะทนดูความน่ารักต่อไปไม่ไหวไม่งั้นผมวิ่งไปประกบจูบมันแน่ๆ เลยเดินไปจูงมือมันให้มานั่งสบายๆกับรุ่นพี่เหมือนผมจะพูดอะไรผิดไปเลยทำให้ทุกคนดูอึ้งนิดหน่อย แล้วไงวะกูห่วงกูอะ ว่าแล้วหลังซ้อมเสร็จได้ไม่นานก่อนงานประกวดดาวเดือนโมเอะดาวที่ต้องเดินคู่กับผมบอกกับผมว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย เราเลยมาหาที่เงียบคุยกัน นายชอบเพื่อนเราเหรอ ยังไม่ทันอะไรโมเอะเข้าเรื่องทันทีสงสัยจะดูออกอยู่นานแล้ว ใช่ทำไม ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องปฏิเสธเพราะผมชอบเพื่อนของเขาจริงๆและชอบมากก่อนที่โมเอะจะนิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนจะผ่อนลมหายใจออกมา ว่าอยู่แล้วแหละ แล้วนี่คิดจะบอกพานเมื่อไหร่ โมเอะยิงคำถามต่อทันที ก็ว่าจะจีบไปเรื่อยๆ ผมตอบแบบที่ตัวเองคิดไว้ นี่รู้ใช่ปะ ว่าถึงเราจะรู้จักพานได้ไม่นานแต่เราว่ามันบื้อมากเลยแหละมันไม่รู้หรอกว่านายจีบ โมเอกยังคงแสดงความคิดเห็นต่อ แต่เดี๋ยวนะ พูดเหมือนแม่ดาวนี่กำลังช่วยผมเลย รู้แต่เราชอบแค่นั้นก็พอแล้วปะ ผมตอบ แค่ชอบไม่พอหรอกต้องทำให้มันเห็นมากกว่านี้ นี่เธอหมายความว่าไง ผมถามเพราะความสงสัยว่าคนตรงหน้าคิดทำอะไรกันแน่ เราจะช่วยนายเองโอเค ดิว พูดเองตัดสินใจเองอีกแล้วแต่ก็ดีที่ได้คนช่วยเพิ่มอีกแรงที่สนิทกับคนที่ผมกำลังจีบอยู่น่าจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย